ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ห้างสายใต้ใหม่นะครับนี่เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ ตามมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ พี่ติ้งสวัสดีครับเป็นสวัสดีครับ พระนอนยะรา ลงยังพี่ ยี่ห้า
ถูกจัง
น้องขายไปสามสิบเองพี่ในไลฟ์อ่ะ
มันสวยนะ
รักนี่เลทสภาพเดียวกันเลยจริงๆสภาพเดียวกันเลยพี่ไม่
แชมป์นี่แชมป์ออนเดอะแชมป์ พระแชมป์เลย
ใส่ถุงใส่ถุง
โอ้ชีวิต
ชีวิตเนี่ย
อะไรกัน
ยี่สิบห้า
เกโยอ่ะไม่เอา
อะไรพี่ไม่ไหวพี่
เอาที่แปด
ไม่ไหวผมขายไปไม่ถึงจริง
นี่สีฟ้านะ
เข้าใจพี่
โอ้ยสวยนี่หกเจ็ดหมื่นนะ
ไม่ถึง
เท่าไหร่ในนี้สวยอะไรนี่ก็สวยนะ
ก็สวยดีเลยพี่
สีฟ้าด้วยหายากนะ อันนี้แปดเลย
มันได้สี่ด้วยเนาะแต่ว่าหน้านั่นหน่อย
เท่าไหร่
อืมเดี๋ยวพี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
เท่าไหร่
ไม่เอาเลยพี่ ขอบคุณครับพี่ติ่ง
อะไร ย่อยๆ
ย่อยๆนะ
เลือดดินขายได้ไหมเนี่ย
อะไรพี่ อันนี้เนื้อเนื้ออะไร
เลือดดิน คือผงอ่ะ
ไม่ใช่ดินมั้ง
ผงดำอ่ะ ผงดำมันคือพันไง
อ๋อ อันนี้เนื้อแร่พี่
แร่หรือผงดำ
อันนี้เนื้อแร่เนื้อแร่ผมก็มีอยู่
ขายได้ไหม
ยังอยู่มันไม่เหมือนพวกไอ้นี่พี่เนื้อแร่เนื้อแร่ แร่แบบไอ้นี่ไงพวกนางกวักเจ้าคุณโชติอะพี่
ไม่ใช่แน่
เนื้อแร่ ผมก็ยังมีอยู่เหมือนกัน นะพี่โชคดีโชคดีครับผมครับเป็นไง ฮะ ชิ้นเดียวเพิ่งมา โทษนะครับเฮีย อย่างนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
เขาเข้าห้องน้ำ
อ๋อเข้าห้องน้ำครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยเดินมาก็ได้ครับ เฮียสวัสดีครับ ได้เลยครับเฮีย
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
ไม่มี ซื้อใหม่เลย
อย่างนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
อ๋อ นี่บางคนก็เล่นในวัดไอ้วัดอะไรบ้านดงว่าอะไรนะเอาพันนะเอาพัน
แต่มันแต่แต่มันไม่ใช่วัดอนง
พันหนึ่งพันหนึ่ง
อ๋อพันหนึ่งเนาะ
ชอบต่อได้
ห้าร้อยครับเฮีย
เอาไว้
แต่ผมก็ไปขายเป็นไม่รู้ที่นะผมเคยขายเคยขายมาหลายเม็ดแล้ว
เลอ
แต่แต่ไม่ใช่วัดอนงแน่นอนนะผมมันจะมีใต้ฐานมันจะมีเป็นไอ้นี่เลย แต่เก่าดีครับ
ขายไปเม็ดแล้วเหลืออีกเม็ด
อ๋อครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เฮงๆครับพี่ครับสวัสดีครับ มานานนะครับ
มาราชา
เฮงๆครับพี่ขอบคุณครับ อ้าวเฮงๆครับกลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เห็นวันนี้ไม่กินแล้ว
อ๋อแน่นอนเออเฮ้ยกลับยังวิ
มี ไม่แน่ใจครับเห็นมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เบอร์เดินหา
อ๋อให้เบิร์ดเดินหาเฮงๆครับผมครับ
เออให้ดูมา
พี่วิรัตสวัสดีครับเฮงๆครับพี่
อ๋อป้อนลืมเขียนชื่อผม อ๋อลืมลืมเขียนชื่อลูกพี่แบงค์ มันก็ส่งมาก็งงเลยเฮีย นี่เหรอ
ครับพี่
ได้เน็ตเลยสองพันห้า
สองพันห้า
ครับ ทีแปดห้า
ครับ ได้เน็ตเลยนะพี่นะ
ครับผมครับผมสาธิต
สามพันก็ไม่ได้นะพี่นะ
ไม่ได้
<laughs> จัดไปครับพี่
สองพันห้ากำไรเดี๋ยวนี้กำไรสองสามร้อย
ครับพี่
ย่อยๆซื้อไว้ วางตู้ของของดีของดี
ใช่ใช่ ของดีน่าใช้พี่ครับผม และไอ้นี่นะพี่
ไอ้นั่นเจ้าของไม่มา
อ๋อเจ้าของไม่มาครับผม ได้งั้นเอา
ครับผมครับผม
สองพันห้า
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อมาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับโทษนะครับเฮียเอาเลยครับหกร้อยได้ไหมครับ
เก้าร้อยจาน เจ็บได้ไหม
ผมซื้อชอบอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้หาคนซื้อชอบอย่างเรายากครับผม
นี่ก็ด้วยนะอ้าวจัดไป
ครับได้ไหมครับ
ได้
ได้นะครับเนาะ
เป็น FC
จัดไปครับจัดไป
ดูเขาเรื่อย
หกร้อย
ดูเขาเรื่อยแล้วเก่งแบบเขายังอ่ะ
โอ้เก่งเก่งครับผม
เราก็ดำน้ำ
อืมครับผมครับ
ดำน้ำอย่างเงี้ย
ดำน้ำต้องให้โผล่ด้วยนะ
ตัวไม่โผล่ดิไปเจอตอก่อน
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับเฮงๆนะครับครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ อืม อ่าสวัสดีครับพี่ไอ้สองสี่องค์เท่าไหร่ครับพี่
เปิดสามพันครับ
อ๋อสามพันเนาะ ดูดูสภาพหน่อยครับพี่ อันนี้ยี่สิบสามได้ไหมครับพี่
ได้ยี่ได้องค์ละยี่สิบห้า
อ๋อได้องค์ละยี่สิบห้านะ อันนี้องค์หนึ่งนะพี่นะ
ได้ครับ
ยี่สิบห้าครับผม อันนี้จมูกมันโดนหน่อย ครับพี่ โทษนะพี่ อย่างนี้พี่ขายเลทองค์ละเท่าไหร่ครับ
ก็เปิดองค์ละสองพัน
อ๋อองค์ละสองพันคู่นี้สามพันได้ไหมพี่ ลองดูนะพี่ลองดูครับผม
เอาดิอ่ะ
นะเดี๋ยวผมขอ
อันนั้นอันนั้นตอน
เดี๋ยวหยิบ
ดูก่อนก็ได้ครับ
ได้แม่เดี๋ยวได้ ปุ๊บสามพันนั่นแหละ
เดิมหมด
โอเคครับพี่
มีมีมีอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ช้ำหน่อย
ได้ได้
ครับ
ครับ เฮงๆครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
ครับ พี่ดอนเฮงๆครับผมสวัสดีครับ ได้เยอะไหมครับพี่วันนี้
ก็พอได้
พอได้นะ
ก็ก็มีลูกค้าเดิน <laughs> ครับ
ครับผมครับ
เมื่อเมื่อวานเจอ ลูกค้า
ครับ
สาธิตลูกศิษย์หลวงพ่อนวลเหมือนกันคุณน็อตนะครับ เขาเป็นลูกค้า
อ๋อ
อยู่
ลูกค้าผมเป็นศิษย์หลวงพ่อศิษย์เป็นศิษย์หลวงพ่อคำนวณเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับไปคุยกับหลวงพ่อครึ่งวันเมื่อวานโชคดีมากหลวงพ่อว่า
อ๋ออยู่ที่วัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ คุยถึงพี่สาธิต
ครับผมครับ ได้ครับผม เฮงๆครับพี่พี่ดอนครับผมครับโชคดีครับผมครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับ โอ้ศึกมันแล้วพี่ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
ครับ
สวัสดีครับฮอตได้ยัง
ยังเลยพี่ผมมา รอพี่เมตตานางกวัก
<laughs> ลองดูนะ
ครับ
เฮงๆครับฮอต แล้วเดี๋ยวไม่มาไง เดี๋ยวมันมาใช่ไหม อ๋อทองแดง นี่องค์อะไรพี่ครับ
ห้าพันนะ
อืม ทองสามสามพันห้าห้าพันห้า อย่างนี้ครับพี่
สี่พัน
เมื่อวานก็ซื้อไปองค์สามพัน นี่อะไรครับพี่
สามพัน
ห้าพัน
ครับ ว่าได้แล้วครับรถห้าสิบบาท
ได้อันนี้ห้าพันนะพี่เนาะ อันนี้สามพันได้ไหมครับ
ได้
เนาะพี่เนาะ
อยากได้เท่าไหร่ต่อเลย
ครับผม
อยากได้เท่าไหร่ต่อ
ครับพี่ไม่เป็นไรแล้วอันไหนลองลองดูผมพอมีมุมนั่น
ครับ มาแล้ว
แล้วอย่างนี้ครับพี่
ห้าพัน
ห้าพัน อันนี้สี่พันห้าได้ไหมครับ แป๊บนะครับพี่ อย่างนี้ครับพี่
สองพัน
สองพันพันห้าครับพี่ น่าจะมีมุมเท่านี้ครับพี่
ได้ได้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับได้หรือยัง
รู้นะพี่มีของ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหวอ่ะ
อืม นี่พันห้านะพี่ อันนี้เป็นหกพันใช่ไหมพี่ ใช่ไหมอันนี้สี่พันห้าพันห้าหกพันหกพันนี่หมื่นพันหมื่นพันหมื่นสี่นะครับพี่นะ เอาอย่างนี้สองพันได้ไหมพี่ ลองดูนะพี่นะหมื่นสี่เป็นหมื่นหกถ้าได้อะพี่ น้องโอนได้ไหมพี่
คาเคนเท่าไหร่อ่ะพี่ สี่ มีมี ไม่เป็นไรพี่อุ้ย
มันจะมีตรงนี้นิดนึงอะดิที่มันแกะแบบไอ้นี่
อ๋อ แลบหน่อยพี่
สอง
สามเลยนะพี่นะ
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองครับผมครับครับได้ครับ ยังไงครับพี่ขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงครับ อืมจะยังยังมีมีองค์นี้องค์เดียวครับที่พอได้สวัสดีครับ ว่ามีองค์นี้องค์เดียวที่พอได้ครับยังอื่นจะยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นเลยครับผมอย่างนี้ยังไม่ใช่ครับผม
ตัวจริงหุ่นดี
อ๋อพวกนี้ยัง ยังไม่ได้เช่าเลยครับแบบนี้
นี่เอาไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยขายยากครับผม ใช่องค์เดียวครับเฮียมันจะซื้อได้แค่พันห้าเองนะครับ
จริงอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรครับเฮียลองไว้ก่อนได้ครับผม
ได้ดูอีก
โอ้โหพวกนี้มันขายขายไม่ได้ มีอะไรจันกิ่งไหมพี่อย่างอย่างนี้เท่าไหร่พี่
มีสองเหรียญ
อ๋อนี่ก็จันกิ่งเนี่ยพี่บางอย่างเขาก็ไม่เคยซื้ออะพี่
ครับ เหรียญเหรียญละพันได้ไหมสองเหรียญ
นี่มันขายได้เปล่าเราก็ไม่รู้พี่
น่าจะน่าจะ ประมาณสองสองพันได้เป็นสวยๆนะ
รอ
ครับ
อันนี้ผมจะมาเชื่อเชื่อ เอฟ ซี แล้วไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยราคาเราบางทีครับพี่
พระบ้านผม
อ๋อ
การ
เห็นว่าไอ้นี่สวยดีพี่
ครับมันผิวผิวเดิมเลย
ครับใช่ อันนี้แหวนอะไร อ๋อลาบพิษหนึ่งสาม
หน้าประพิษ
นี่อะไรศอกขีด
สองขีด
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
ห้าพัน
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะไหวเลย <laughs> โอ้มันน่าจะห่าง
เท่าไหร่พี่ซื้อได้เท่าไหร่ ตามซื้อได้
พวกนี้แทบขายไม่ได้เลยพี่พวกนี้
หรอ นี่หนึ่งศูนย์
อันนี้ออกมาได้นะเหรอ
ทำมาเดือครับ
อ๋อถ้ามันเหลือใช่ ออกวัดได้ถ้ามันเดือเท่าไหร่พี่
ทำมาเดือเอาพันเดียว
พันหนึ่ง
ครับ
อันนี้ หนึ่งสาม อย่างนี้อะไรพี่
เลยครับ พี่หมอเก้าร้อยครับ
เก้าร้อย
ครับ พี่เอาเอาไหน
คู่คู่นี้พันห้าได้ไหมพี่
เอาได้ครับ มาเดิมก่อน
อันนี้สอสอขีดได้กี่ตังค์ตอนนี้ นี่อะไรนะ
มีประสบการณ์ก็เลยสะสมแต่หลวงพ่อเงิน
อืม
เยอะๆครับผม
ไปเจอประสบการณ์เพราะเงินเงี้ยพี่
ครับตอนตอนตอนนั้นผมรับราชการอยู่นะ
ไอ้อย่างนี้มันสามสิบห้าได้ไหมพี่
เอาสี่สิบแล้วกัน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผมก็บางทีไม่ทันราคาแล้วมันราคา drop ลงเยอะ
สามแปด
ขอเถอะพี่มันมันได้ลงตัวพอดีห้าพัน อย่างอื่นน่าจะไม่มีมุมแล้วพี่
นะสิบพัด
ไม่พวกนี้ผมไม่ ไม่เคยขายไม่รู้ราคาเลยพี่
อันนี้พี่สอง
ยังไม่รู้ราคาเลย
ที่พระจตุวัฒน์ครับ
ยี่สิบห้าองค์อะไรพี่
องค์ละพันครับ พระผมเก็บไว้เยอะผมพอดีก็เลยเอามาออกของมั้งครับเพราะว่า
องค์ละแปดร้อยได้ไหมครับพี่
นะอ้าวให้ครับเพราะว่าเป็นเอฟ
นะ อ่า
ซี อยู่
ครับขอบคุณมากพี่ เรื่อง อันนี้คือคุยกันก่อนนะพี่นะผมไหวเท่านี้ไอ้เรื่องผมจะไปขายอะไรเท่าไหร่มันไม่ไม่ไม่ว่ากันนะพี่นะแต่ผมไหวผมประเมิน
เพราะตาม ตาม
พูดตรงๆเลยว่าประเมินเนี่ยด้วยความที่บางทีเนี่ยประเมินด้วยความรู้สึกไม่รู้ว่าอย่างเงี้ย เราไปเปิดในไลฟ์ก็ต้องเปิดห้าพัน
ตามผมตามแทบทุก อี พี
ครับพี่
เอามากันนะถ้าถามแต่
ได้ ก็ประมาณนี้พี่ที่ที่ผมมีมุม
เขากิ่งอ่ะ
เพราะกิ่งเพราะกิ่งอันนี้ผมผมชอบองค์นี้องค์เดียวได้เวลาพันหนึ่งผมไม่ต่อ ไม่คือ
อ๋อได้กินดากูนะได้นะ
เคยขายเคยขายไงอย่างนี้ไม่เคยขายเลยไม่รู้อย่างนี้นะ
อันนี้ห้าพลัง
อันนี้น่าจะขายได้พันพันกว่าผมรู้ตอนนี้
เขากิ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อน้อย น้อยวัดทอง
ไม่เป็นไรก็อุ่นอุ่นหนุนกันไปพี่ก็มีจะมีเท่านี้พี่
ครับ อันนี้ฮะเนี่ย
ใช่อันนี้มัน
อันนี้ผมทำลนแตก
โหรุ่นแต่งครับมันขายยากครับพี่
อ่า ส่งงานแล้วส่งงานกลับไปลนแตกผมซ่อมเองนะเนี่ย
อ๋อ ซ่อมนี่นะพี่ใช่
อ่าซ่อมเอง
อันนี้ยอมก่อนพี่ครับผม ก็จะมีเท่านี้ครับพี่เนาะ
ครับ
คู่นี้นี่ห้าพันหกพันหกพันอันนี้อีกแปดสองสิบหกเจ็ดเจ็ดพันหกถูกไหมพี่
สิบหกหกพัน
ใช่ไหม
หก
ผมโอนโอนให้นะพี่นะ
สดได้ไหม
อ๋อสดเหรอ พอป่ะไม่รู้พี่
โชว์หน่อยหาว่าพระผมขายไม่ได้
อืมได้พี่ใครเขาบอกเหรอ
คนดูบอกไม่มีมุมนึงเลย
อ๋อมันแล้วแต่จังหวะคนมีมุมไม่เหมือนกันพี่
แล้วนะ
จะไม่พอ
ตัวจริงหุ่นดีมากนะ
ครับอันนี้เป็นเมื่อกี้เท่าไหร่นะพี่
หล่อนะ เจ็ดพัน
เจ็ดพันหกใช่ไหมพี่
เจ็ดหก
เจ็ดนี่เจ็ดพันหกครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สาธิตวิเศษซื้อจริงครับ
<laughs> ไม่บางทีเขาอาจจะมีมีมุมมันแตกต่างกันไปครับพี่ครับผม
ครับผมครับผม อะไร ได้ออกคลิปแล้ว
ครับ
<laughs> ห้ามหลับนะ
หลับประจำพี่หลับประจำอย่างนี้ยังไม่ได้ครับพี่
โฟโต้ที่ไม่ได้เลย
อืมยังไม่ใช่ครับพี่
ตัดต่อพรุ่งนี้
ก็ดูแล้วจะมีแค่องค์เดียวครับ
นี่ลงเยอะเนี่ยคลิปเนี้ย
ดูแล้วมีองค์เดียวครับพี่
การตูน
ครับเฮงๆครับพี่มากครับผมครับ มีแค่องค์เดียวครับพี่ ใช่ครับผมอันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้อันนี้ไว้ใช้ได้อย่างอื่น อย่างอื่นนี่พระใช่ไม่ได้เลยครับพี่ อันนี้เนี่ย เอาไว้ห้อยได้บูชาได้ครับผมเพราะแช่มแต่ว่าไม่ทันนะครับ ถ้าถ้าได้ก็คือพันห้าครับพี่นะครับ ไม่ผิดราคาแน่นอนครับผมไปเปิดในไลฟ์ในยี่สิบสามอะไรเงี้ยครับผมเขาเผื่อเขาต่ออีกอะไร
ไปเราดึงมาได้แล้วนะ
ครับ
ไปเราดึงมาได้แล้วนะ
อ๋อเดาดึงก็ได้หลายอย่างแต่ว่ามันย่อยๆครับผม อันนี้ห้านะครับหนึ่งพันบาท นี่ครับ เฮงๆครับพี่ครับ
แปดร้อยในกำไร
มันครับ
ไหนได้
ได้ครับเฮงๆครับพี่ขอบคุณครับ
มีไหนได้
เฮงๆครับสวัสดีครับ
ต่อไปแล้วก็จะเสร็จครับใครยังไม่ตรวจครับมาที่ตรวจได้เลยครับ ไม่รู้ก่อนนะครับห้าร้อย
หกเก้าโอเคครับหกเก้า
แล้วขอตัวเลยพี่สวัสดีครับ
โชคดีครับเฮงๆครับ เท่าไหร่ครับ
พันห้าเลยพี่ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
แปดร้อยได้ไหมครับ
พันได้ไหมพี่
แปดร้อย
อ่าได้ได้พี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย
ได้ครับ ครับ ครับผมครับ
ต่ออย่างพอดีเลยนะมีสองร้อยพอดีเลยเมียให้มาแค่สองร้อย
เหรอ มีมาแค่สองร้อยอ่ะ
เอ้ยผมครับ
เฮงๆครับผมครับ
ครับ
เข้าไปเลยครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อได้ขายนะครับก็เดี๋ยวจะต้องเอารถไปเข้าสู่นะครับแล้วก็คลิปเลยอาจจะไม่ยาวมากต้องขอทานโทษ FC ด้วยนะครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ